ชาร์จชาร์จคลัสคลัส NISSAN AMERA รั่วครับเนี่ยโอ้ ตรงนี้ไว้ตอนไล่ลม ดึงอันนี้ออก ดึงตัวนี้ออกครับ อืม มันอยู่แค่นี้แหละ เอาไอ้ตัวนี้เสียบเข้าไปตัวนี้นะ เสียบเข้ารูนี้ครับ เสียบเข้าตรงนี้ครับแค่นี้ เสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าดึงออกครับ ตอนไล่ลมคลัตช์ น้ำมันจะไหลออกนี่ครับมันจะมีท่อต่อยาวๆมาอยู่ ครับนี่ยังไม่ใส่เดี๋ยวใส่ตัวนี้ ถอดสวิตช์นี่ออกด้วยนะสวิตช์นี้นะถอดออกเลยครับ